พี่น้อง ข้อยสิพามามาพามาเบิ่งปกติเนี่ยเขาเจ้าบ่ให้ถ่ายเดะในโรงบาลนั่นน่ะอันนี้อันนี้เป็นหุ่นเป็นหุ่นใส่ท่อหายใจพี่น้อง เป็นอุปกรณ์ของทางเพิ่นดมยาสลบเนี่ยนะ ปกติเนี่ยมันบ่ออกจอเดะบัดนี้เฮาเฮาสิให้เบิ่งออกจอเนี่ยในท่อในปากคนเนี่ยมันสิมีสองท่อนี่ท่ออันนั้นอันนี้เป็นท่ออาหารเนี่ยแต่ว่าเฮาต้องใส่ลงท่อหายใจขาวๆนะท่อหายใจคันซุมเจ้าใส่ผิดลงท่ออาหารปึ๊บเนี่ยมันสิเสี่ยงต่อการขาดออกซิเจนแล้วก็สิตายฉะนั้นต้องใส่ให้มันลงพี่น้องเจ้าซุมเจ้าว่าข้อยสิใส่ลงบ่ <laughs> ปกติเหรอปกติปกติมันมันก็สิบังบังคับไปอันขาวๆน่ะเนี่ยนะทดลงอันขาวๆนะพี่น้องคันอันข้างล่างนั่นเป็นท่ออาหารมันปกติมันสิแย่ง่ายอยู่ในคนน่ะแต่ว่าอันนี้มันเป็นยางมันสิแย่ยากก็สิแย่ลงไปเนาะเอาสิบ่บังคับแย่ปานใดเดี๋ยวเดี๋ยวยางเพิ่นสิฉีกยางเพิ่นสิขาด <laughs> อันนี้เป็นอุปกรณ์ในการแย่ปากพี่น้อง พูดน่ะคนแย่หลายจนปากฉีกเบิดโอ้ยตะลิตนทำบักหลายอีพอคนแย่หลายจนปากฉีกอันนี้ก็อีกจอนึงครับผม อันนี้จอนี้มันจะออกมันจะออกนี่เลยใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะใช่
อันนี้ออกนี่อันนี้ซุมเจ้าว่าจักหมื่นนี่นะ อันนี้ อันนี้เท่าไหร่ก็ครับอันน้อยเนี่ย
ตัวตัวเล็กนี่อยู่ที่เจ็ดหมื่นเก้า
เจ็ดหมื่นเก้าซื้อบริจาคให้ซุมข่อยในพี่น้องเจ็ดหมื่นเก้าผู้ใดสนใจบริจาคบ่
ใช่ค่ะ
<laughs> บริจาคแต่นี้ใส่ท่อหายใจ บริจาคซุ่มใส่ท่อหายใจแล้วซุ่มเจ้าสิหายใจโล่งสิบ่มีโรคภัยเกี่ยวกับการหายใจนี่มาบริจาค เจ็ดหมื่นเก้า <laughs> อันนี้ก็อันนี้เบิ่งลงจอน้อยนี่พี่น้องเบิ่งลงจอน้อยนี่ เนี่ยต้องไปตรงที่มันขาวๆแพร่นะนะน่ะขาวๆแพร่นะเห็นไหมเนี่ยมันถึงจะเป็นท่อหลอดลมถ้าถ้าอันนี้จะเป็นท่ออาหารถ้าเราใส่ผิดลงท่ออาหารปุ๊บก็จะเสี่ยงต่อการ ขาดออกซิเจนแล้วก็ตายปกติมันสิแย่ง่ายอยู่พี่น้องถ้าเป็นคนนี่มันสิลื่นปึ๊ดลื่นปึ๊ดแต่นี่มันเป็นยางเป็นยางก็สิบังคับยากแน่จักหน่อยมันแต่บังคับให้มันเป็นท่อแพร่นะขาวแพร่แพร่นะ แล้วก็จะปลอดภัยเข้าใจไหมครับคำว่าขาวแพร่นะ <laughs> บริษัทเพิ่นอนุญาตให้ถ่ายคลิปได้ขอบคุณหลายๆนะครับเดี๋ยวโอ้ยแต่ขอบคุณอาจารย์หุ่นครับขอบคุณอาจารย์หุ่นนะครับให้ผมได้ถ่ายคลิปครับผมอาจารย์หุ่นจนปากฉีกเลย <laughs> มีหลายรุ่นนะครับสนใจบริจาคได้อันนี้ห้าหมื่นอันนี้
อันนี้ห้าหมื่นเก้า
ห้าหมื่นเก้าอันนี้
ใช่ค่ะรุ่นนี้เจ็ดหมื่นเก้าค่ะแต่ว่าครบเซตเลยที่จะมี
เจ็ดหมื่นเก้า
stylus วิดีโอด้วยเนี่ยในเซตเนี่ยก็จะเป็นเก้าหมื่นเก้าค่ะ
เก้าหมื่นเก้าเท่านั้นเองใครรวยนะบริจาคหน่อย
ค่ะ ติดต่อสนใจติดต่อได้ที่ iAirway นะคะสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยค่ะ
อ๋อครับขอบคุณครับขอบคุณคร
ค่ะขอบคุณค่ะขอบัคุณค่ะขอบคุณนะคะ
บ ขอบคุณครับ